ขาดได้เลย แคบหมูเขาต้องใส่แคบหมูตัวของคู่กันนะเจ้าป้าทุบเป็นอย่างที่แบบว่าอร่อยมากๆเลย นี่ กินก่อนมันถูกกันรส <laughs> กินแล้วไปรสแบบมีอยู่จริงนะเจ้า แคบหมู อืมเหมาะขนาดเลย อืม ไม่อยากซื้อให้เจ้าอันนี้หนาไปบ้าน เป็นอย่างที่แบบว่าเข้ากันสุดๆเลยเจ้า อืม อร่อยไหมเด้อ
อืม
อืมให้แม่กี่คะแนนคะ
เต็มร้อยดิ
เรียบร้อยเลยหวะปากหวานด้วยนะ ไม่ทำเยอะเลยนะลูก
อืม
ไม่อิ่มก็ไปตักอีกกินทั้งวันนะคะวันนี้ <laughs> มากเจ้าลูกเบานะมากขนาดเลย นี่ได้แล้ว อืม อร่อยเข้มข้นขนาดเลย อืม ไม่จบ อืม อร่อย น้ำเงี้ยวขึ้นแบบว่า เปื่อยมากขนาดแล้ว อืม มากขนาดเลยเจ้า พี่ใส่เลือดด้วยนะเจ้าเลือดหมูตัวแต่อย่างที่แบบเข้มข้นสุดๆเลย อืม แต่อันนี้ปีไม่ได้จ่าวน้ำมันนะเจ้าปี ปีเนี่ยกับน้ำนะเจ้าพัดเอ่อพริกแกงกับน้ำเนี่ยเจ้าล้วนหมูกับน้ำมาเลยเจ้า อืม นี่เหรอ จะลองลวกเจ้า อร่อย กินผักนิดบอกให้ได้เจ้าเพราะว่าย่อยยากก็ต้องแบบเอาผักมาลวกก่อน แต่ว่าลืมซื้ออืมถั่วงอก กับก้อนเลือดมาเจ้าโอ้แต่เจ้าอีกก็ตึงว่าคนโอโลแล้วเจ้าตึงว่ากลนไปทางไหนบ่ได้แล้วเจ้าหม้อน่ะ <laughs> เข้มข้นขนาดเลย อืมอร่อย แล้วมาแล้วมาฟังจากเสียงซีดลูกเบาได้เลย <laughs> อร่อยเจ้า สุดยอด อืม อร่อย สุดยอดเลย เป็นอย่างที่แบบชื่นใจอ่ะ ชอบกินกับน้ำมะพร้าวเลยเจ้าอร่อย ชอบมันเลย มันจะชื่นใจขนาดเลยเจ้า น้ำหนูแก้วมาลูก มาเลยลูกชื่นใจมากเลย อืม อ๋อชื่นใจ มันมีอย่างมีความสุขไปมากกว่าการได้กินของที่เฮามักของที่เฮาแบบชอบให้แล้วเจ้า ความสุขนี่ก็แย่เจ้า อืม อืม กระดูกหมูนี่คือตึงว่าแบบต้มแบบเปื่อยขนาดเลยเจ้าอืม ชื่นใจครับ อืม อืม อร่อย <laughs> แต่เดี๋ยวพี่ขอตัวไปกินก่อนนะเจ้ากินวันหน้าเป็นเปื่อนกันเดี๋ยวจะขยากนะเจ้า ก็เลยป้ากันเห็นไหมนะเจ้าบ๊ายบาย